อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ
จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
ใจภักดี จอมสยาม ของลึก นั้นเดียวยามอยากเป็นเป็นได้
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี จากเป้าคลายที่อันตรายก็จะรักความ อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจะชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจะวัฒนะปรากฏเกียรติฟุ้งเฟื่องกระเดื่องแดนดิน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ
จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
แต่ลูกคู่
ครับ มือลงครับโดยธรรมชาตินะครับต่อไปจะเป็นการสะบัดมือลา